I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น รูนครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม ก็ในเกมนี้เหมือนเราจะเจอกับมวยต้องติดเม็ดแน่นอนไม่ม่วงก็ส้มนะครับ เพราะว่าเขาใช้ skin สุดแพงนะครับผมไอ้ skin นักบอลนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูเชิงกันนะครับผมว่าเชิงตึงไหมถ้าเกิดเชิงตึงอ่ะผมว่าติดเม็ดแน่นอนนะครับเพราะว่า skin นี้ส่วนมากเนี่ยก็จะติดเม็ดนะครับผม ถ้าไม่รักจริงก็คงไม่ซื้อนะสำหรับแรดนะครับ แต่ว่าเป็น skin ที่เท่จัดเลยนะ skin นี้เห็นน้อยมากนะคนเล่นอ่ะ เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยเห็นแรดกันด้วยแหละนะครับ โอเคผมก็เป็น skill 2มาก่อนนะ ก็พยายามหลบหมัดเข้าไปก่อนนะครับ ขวาเนี่ยน่าจะเต็มนะครับผมเขาน่าจะยืนดักเราแล้วนะ แต่เซเนียลเข้าไปครับตรงนี้ โอเคถ้าอย่างนั้นนะผมน่าจะ จัดการปูตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ต้องถอยครับ อุ้ยมวยมาเราบังหมัดให้หนึ่งทีครับโอเค เราสามารถรับหมัดได้เลยครับเพราะว่าโรมเราเนี่ยเจ็บมากแล้วนะครับ เราได้ first blood มาก่อนนะครับถือว่าสวยนะในเกมนี้ นาคอสโดนดึงไปครับตรงนี้ โอเค ก็แลกเลือดกันไปนะครับผมได้สู้นะถือว่าได้สู้กันกลางแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะ tag แค่2ตัวนะครับเพราะว่าผมเผลอ Thunderclap ไปลาดเขาตัวหนึ่งนะครับผม เลนบนเราเนี่ยเล่นยากนะครับ carry ที่อยู่เลนบนอ่ะเพราะว่ามันโดนนัวง่ายนะครับ ระยะตรงพุ่มกับป้อมมันค่อนข้างใกล้กันนะครับ ผมเก็บเลเวล4จากเลนกลางเลยนะครับ มวยเดินอยู่พุ่มหน้านะครับ แต่อุ๊ยโดนแก๊ก แก๊กน่าจะไม่รอดนะครับสวย ถ้าโดนอย่างนี้คือไม่รอดแน่นอน เดี๋ยวผมเอาเลือดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเดินไปเล่นกับเพื่อนนะ ตรงนี้มวยเขาเล่นข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นเราน่าจะได้มังกรเนาะชัวร์ๆนะครับ เพราะว่า โลมเขาตายด้วยนะครับ ถือว่าสวยนะครับได้บัฟมังกรมาก็จะทำให้นาคอสเนี่ยฟาร์มได้ไวเนาะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย skill ใส่ฮีโร่หรือว่าโจมตีใส่ฮีโร่เนี่ยได้แรงขึ้นด้วยนะครับ patch นี้ buff มังกรเก่งมากนะครับเหมาะกับการที่เอาไว้โถมเกมมากๆเลยนะครับ ผมจะลองเดินบนดูเนาะ ถ้าอุ๊ย เฮ้ยต้องเอาแล้วปะ ต้องเอาแล้วครับเขา flick ผมตามผม2และ ulti ได้ไหมได้ครับแต่ว่าเขาก็ได้โจ๊กเกอร์เราไปด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็เสมอตัวครับ เขาก็ตายนะครับผมแล้วเขาก็ได้ฆ่านะครับ แล้วเราจำเป็นต้องเคลียร์ vanguard เลยนะครับ รีบ ulti แล้วก็รีบกลับครับ เรามีเลือดหลังป้อมแล้วก็เก็บเลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็วิ่งกลับเลนกลาง เอ้ย ผมก็ว่ามวยหายไปไหนกำลังจะติ๊กบอกเพื่อนนะครับแต่เขามาอยู่พุ่มบูเลยนะ โอเคผมจะต้องจำแล้วว่าเขาชอบจะดักตรงบูนะครับ เราต้องพยายามจำพฤติกรรมฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ไอ้พุ่มบูเนี่ยมันเป็นพุ่มอันตรายอยู่นะครับ แบบเราอ้อมแล้วใช่ไหมมันก็ยังไม่พ้นนะ ดึงไม่โดนนะครับ แพนด้า นาคอสเหมือนจะเล่นนะครับ ถ้าเซเนียลเหยียบได้โอเคถ้าอย่างนี้คือ น่าจะได้แล้วครับ แต่เขาปิดแล้วนะทุกคน อุ้ยมูลาด ผมเล่นกับมูลาดได้นะ อันติให้หนึ่งทีมูลาดสวยมาก แล้วตามต่อไปที่แก๊กครับ ไม่น่ารอดตรงนี้ สวยสวยสวย ถือว่าทีมเราเนี่ยเดินเกมกันสวยเลยนะ มูลาดเดินมาเล่นก่อนฟอร์เรนเลยนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์บนไปเลยนะครับ โอเคผมได้อาโกนี่แล้ว สามารถได้นะ โอเคเหยียบไม่โดนครับไม่เป็นไร น่าจะได้เลือดป้อมมาพอสมควรนะครับ แพนด้ามา เซเนียลเราไม่มี ulti นะครับผม ก็เดี๋ยว เคลียร์ creep แล้วถอยนะตรงนี้ ผมเอาเลือดหลังป้อมไปเลยแล้วกันนะครับ น่าจะต้องช่วยโจ๊กเกอร์เล่นบนอีก wave ไหมหรือไม่ต้องนะครับ โจ๊กเกอร์น่าจะเคลียร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมกลับมารับกลางดีกว่า เพราะว่านาคอสก็เล่นบนนะ ผมน่าจะเล่นให้นาคอสได้อยู่ถ้าเกิดเขาเล่น โอเคผมได้เคลียร์ก่อนนะ เราค่อนข้างที่จะข่มมวยได้อยู่นะครับ เราได้เคลียร์ก่อนอย่างนี้เราก็ได้เดินก่อนนะครับ มวยเขาจะไม่ชอบนะครับผมถ้าเกิดแบบได้เคลียร์ ที่หลังนะครับ จ็อกเกอร์ไม่แปะ ulti นะครับจริงๆจ็อกเกอร์ต้องแปะ ulti นะช็อตนี้เพราะผมมา หลบดึงโอ้โหจ็อกเกอร์โดนดึง โอ้ไม่ดีแล้ว ผมต้องแลกไปให้ได้ปะ โอเค ตรงนี้ไม่สวยเท่าไหร่นะครับผม และโอ้โหเซเนียไม่รอดด้วยแต่นาคอสมา ได้มา1ตัวนะโอเค อุ้ย อุ้ย อย่าบอกว่ารอด กระโดดมาบังหมัดครับและ ulti ใส่ โอ้โห super save เรียกว่ากระโดดมารับบอล โอเคไม่ได้ว่ะทุกคนอุตส่าห์ flick เลยนะ อุ้ยมูลาดโดนฟอร์เรนข้างล่างงานเข้าแล้วไงทุกคน ผมเคลียร์กลางก่อนดีกว่า โจ๊กเกอร์เราได้บนมาละได้บนคืนแล้วนะสวยอยู่ Thunderclap เราเยอะมากนะเราเอามาใช้กับ creep ไปเลยก็ได้ แก๊กเหมือนจะเดินไปทางข้างล่างนะครับ เกมนี้นี่คือ ตึงอยู่นะเนี่ยทุกคนฟอร์เรนเล่นของแท้งก่อนด้วยนะ คือผมไม่ชอบเลยนะฟอร์เรนที่มันเล่นแท้งก่อนเนี่ย คือมัน burst ลงยากนะครับ แล้วผมก็อุ้ย อุ้ย แลกกันไปเนาะ แลกเลยกันไป แล้วเกมนี้ผมว่าผมจะไม่ออกตัดเลือดนะ เพราะว่าเราจะใช้ damage เข้าสู้ มูลาดมี damage ผมมี damage มันสามารถที่จะ burst ฟอร์เรนลงได้นะครับ ก็ตัดเลือดก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้เพราะว่าเราไม่ได้ให้เขาลำอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาลำโหดๆได้ลำนี่ก็จัดเลือดก็ต้องจำเป็นนะครับ มาไม่ทันแล้วแก๊กไม่ตายด้วยนะครับ skill 1ไม่ถึง ถ้ามี flick โอ้โหไม่ได้แก๊กอยู่ดีครับ น่าเสียดาย ป้อมล่างนี่น่าจะได้เนาะ ถ้าได้ล่างนี้คือก็สวยอยู่นะ ไม่ได้ fight แต่ได้ป้อมนี่ก็คือสวยครับ ผมว่าเราจำเป็นต้องตี dark กันนะ เพราะว่าฝั่งของเขาเติมเลือดนะครับเราจำเป็นต้องรีบ burst น่าจะได้อยู่ครับสวย นาคอสเราตายครับว่าเราไล่เขากลับบ้านได้ด้วยนะครับ ก็ต้องถอย <laughs> ดีนะ ผมออกบูลคูดาว ผมน่าจะเอายอนได้อะ อุ๊ยแต่ยอนแรงอยู่นะ โอ้โห ซีซัดเลย เดี๋ยวรีบกลับบ้านครับ ข้างบนคีปก็ดันนะครับผมอาจจะต้องไปช่วยมูลาดเลนบนนะ ถ้าเกิดฟอร์เรนมันยังซ่าอยู่นะครับ มูลาดยังไงตรงนี้ เหมือนจะไม่รอดครับ เพราะว่าทิ้งล่างไว้ใกล้เกิน และแพนด้าเดินมาเติมด้วยนะครับ โอเค เราได้เป็นคาถาดูดเลือดมาแล้ว เดี๋ยวไปต่อที่มงกุฎเลยนะ เอา damage ผมมาอยู่นะครับ อุ้ย skill ไม่โดน โอ้โห โอ้โห มันโดดอีก ไม่ได้ละ ไม่ต้องถอยครับ skill 1ไม่โดน skill 2ไม่โดนนะครับ skill 2โดนฮิตเดียว เมื่อกี้นี้ถ้ามันโดน skill 1ผมมันได้แล้วแต่มันโยกไง ค่อนข้างยากอยู่นะครับ นาคอสถึงขั้นบ่นเลยว่าติดคีพอดี <laughs> ผมไม่มี ผมมาไม่ทันนะ ถ้าเกิดมาทันแบบได้ดักอะฟอร์เรนมันตายแน่นอนนะ มันโดน damage ผมอะ เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่มีของกันเวทนะครับ น่าเสียดายมาก เราจะออกเจาะเกาะเลยนะ เพราะฝั่งนู้นเริ่มจะออกทอยกันแล้วนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องมี Staff of Nu นะ จะช่วยเราได้ จริงๆก็อยากได้ object นะ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ หลบแก๊กนะ ต้องเล่นหลังมังกรอ่ะ อุ้ยนาคอสเล่นนะครับ ผมตามอยู่นะ และ ulti ให้ครับ แก๊กไม่น่ารอดนะครับ อย่างนี้ เรียกว่าโดนอัดแบบนี้ไม่รอดแน่นอนครับ เจอผมกับนาคอสเข้าไป น่าจะไม่ได้นะมังกรอ่ะ เราจะต้องรีบกลับไปกันกลางให้เร็วนะครับ เขาปล่อย dark ตรงกลางมาแล้วนะครับ แต่นาคอสทำถูกนะ นาคอสไปแยกบนนะครับ เพื่อจะเอาป้อมคืนนะ ถือว่าสวยครับ ตรงกลางเราก็ให้โจ๊กเกอร์กันไปครับ แล้วเราก็มาเล่นล่างนะครับ อุ้ยแต่นาคอสโดนไล่นะครับตรงนี้ ก็หวังว่านายจะรอดนะ อย่างนี้คือ ถ้าเกิดฝั่งงู้นอะไปไล่นาคอส เราก็จะเป็นต้องทำเลนล่าง เพราะว่านาคอสเนี่ย space คือการดึง เขาดึงคนไปเล่นแล้ว2คน แล้วแก๊กตายนะครับ ก็คือคนที่หายก็คือ มวยกับ ยอนเนี่ยยอนโผล่ล่างแล้ว แล้วล่าสุดมวยโผล่ตรงกลางนะครับ มวยมีโอกาสที่จะมาปิดเราค่อนข้างสูงนะครับ ผม cancel warp นะ เผื่อยอนจะมา แต่ว่าต้องรีบเคลียร์แล้วครับ เพราะว่าฝั่งนู้นเล่นบนกันแล้วนะครับ เพื่อนเราเริ่มกดยอมมาแล้วสงสัยน่าจะเป็นนาคอสนะครับ ใจยังต้องสู้ไว้นาย เกมมาชนะได้เสมอนะ เพราะผมเชื่อว่า late game เราก็ยังไหวอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราหาช็อตไหลได้นะครับผม อย่าเพิ่งใจเสียไปนะครับตรงนี้ ผมว่าเขาน่าจะอยู่ในเลสแล้วนะตอนนี้นะ มวยเล่นบนครับ เราพยายามเล่นกับนาคอสนะเพราะว่านาคอสคนนี้ค่อนข้างเล่นดีอยู่ ผมเก็บ stack เล่นอ้อมอยู่ครับ ทันหรือเปล่าไม่รู้ไอ้แก๊กดูดรอเลยครับ โอ้โหนาคอสลัดได้ครับ ผมต้องเล่นแล้วนะช็อตนี้ น่าจะต้องเอาแก๊กก่อนครับเพราะว่าแก๊กใกล้สุด แก๊ก flick ครับ เท่ากับว่าเขาไม่มีแท้งครับอย่างนี้เรา flick ตาม และจี้ยอนครับสวยได้ยอนฟอเรนติโน ค่อยๆเล่นครับรอ stack มา โอเค สวยครับ double kill ช่วยโจ๊กไม่ทันนะครับเพราะว่าเขาอยู่ไกลเกินไปผมกลัวว่าแบบ จะ skill หนึ่งพลาดอีกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพลาด damage อาจจะไม่พอและเขาอาจจะลำเราตาย3ก็ได้นะครับผม ช็อตนี้ก็เลยต้องเล่นดีๆหน่อย อุ๊ย โอ้โห ไม่น่าไหวแล้วนะเพื่อน อู้แพนด้ากับมวยแรงจัด ผมต้องถอยก่อนนะครับช็อตนี้และมูลาดโดนดึงครับ <laughs> น่าจะซึม ไว้แต่รอดนะโอเค เอ้า โดนดึงกลับไปใหม่เหรอหรือก็โดดกลับไปวะ การเงินตอนนี้เขายังนำเราอยู่1,000เลยนะครับ เรียกว่ายัง สูสีกันอยู่นะครับแต่มันน่ากลัวตรงที่เขามียอนนะครับผม ยอน late game คือน่ากลัวมากแต่ว่า เรามีทั้งมูลาดทั้ง โอ้ นี่ไงไปดิ โดดออกครับ โอเคสวย เรามีทั้งมูลาดนาคอสน่าจะไหว ผมมาอยู่นะ พอเลนโดนลุมสี่อย่างงี้ไม่น่ารอดครับ มีตัว burst อย่างโจ๊กเกอร์แล้วก็มูลาดอยู่ด้วย ฝั่งนู้นตายสี่นะเราควรจะ ได้ป้อมนะครับ ตายครับผมสวย อู้ shutdown รัวๆครับตอนนี้ เงินโคตรไหล เราต้องบีบเกมต่อนะเหมือนว่าโมเมนตัมเกมจะเป็นของเราแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนเจ็บว่ะทุกคนน่าจะต้อง ถอยกันก่อนนะครับจริงๆผมอยากเล่นต่อนะ เพราะว่าผมสามารถเก็บ stack บีบหน้าบ้านได้เรื่อยๆนะครับ มวยมาไหมถ้ามวยมาโจ๊กเตะนี่ผมยิงอติก็น่าจะตายนะครับ หายว่ะทุกคนเขาเช็คนะ ตีฟ้าเลยเพื่อรอซื้อเผื่อจะมาไม่มานะครับ เก็บ stack มา แล้วก็มาเล่น น่าจะครึ่งหลอดครับช็อตนี้ ไล่มวยกลับบ้านไปครับ wave นี้ก็ไม่ให้มวยเคลียร์เนาะให้ไปเติมเลือด เราบีบการเงินมวยได้นะครับถึงแม้ว่ายอนกับแก๊กจะมารับ creep ได้แต่ว่า มวยได้ไปแค่ตัวเดียวนะครับนิดหน่อยก็ถือว่า สร้างความได้เปรียบครับ พยายามทำให้เขาแบบออกมาฟาร์มให้ได้ยากที่สุดนะ ถ้าเกิด เราได้ดัน creep เข้าบ้านเขาแล้วนะครับ อย่าพยายามให้เขาได้ฟาร์มไม่งั้นเนี่ยเราจะมีโอกาสแพ้ ได้นะครับผมถึงแม้ว่าเราจะกลับมาได้เปรียบนะครับตอนนี้ เราเป็นฝ่ายคุม map อยู่นะครับ เพราะว่า creep เราเนี่ยดันเลยแม่น้ำ ทุกเลนนะครับ เนี่ยเลนบนดันนะ เลนล่างก็ดันนะครับ โอกาสที่เราจะได้ dark เนี่ยมากฝั่งนู้นมากๆ แต่ตอนนี้เพื่อนโดนดึงพูดดีนะ มันไม่ดูด creep บนดันสูงมากๆเลยนะครับ แต่ก็ยังเปิด dark ยากอยู่ดีนะ เพราะว่า เขามีมวยที่จะ flick ล้วงโจกชุดเดียวตายได้หรือว่าแพนด้านะครับ แล้วยังมียอนตัวอันตราย ผมยิ่งยอนไปนะเลือดหายไป 30-40 เปอร์ เราพยายามตัดเลือดตัว damage เขาให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเราเป็น mage เนาะ แต่ว่า มุมนี้มันมุมแก๊กหรือเปล่า อุ๊ย กดแข็ง แล้วออกมาให้ได้ ลากออกมา ลากฟอร์เรนออกมาแล้วครับ อู้แต่มันกดล็อกชิว แย่อยู่นะ แย่อยู่นะ โจ๊ก skill สวยครับ เอ้ย อย่างนี้คือ เราได้นะ ผมมีเลือดอ่ะ ผมบีบเล่นต่อได้นะเนี่ย มวยเดินมานะครับ เราเล่นเยอะได้ มาดิมวย ก็มาดิมวย ปัง โอ้โห ไม่ตาย โอ้โห นิดเดียว เว้ย โอ้ยฟอเรนมันไม่กล้าเหมือนกันนะทุกคน <laughs> เขาก็กลัวเราเหมือนกันนะครับ รอนาคอสทำ wave ก็ได้ครับตอนนี้ ไม่ต้องเป็นไม่จำเป็นต้องรีบ ค่อยๆเล่น ผมจะเก็บ stack แล้วก็โซน dark ไว้นะครับ ทำ wave ให้ไง อ๋อไม่ถึง มูลาดไปตายแล้วไม่ยอมมารี ไม่เป็นไรเพื่อน น่าจะยังไหวอยู่ เฮ้ยผม ขอซื้อของก่อนได้ไหม คอร์สการ์ดเลย นาคอสทำบนนะ อย่างเงี้ยคือเขาต้องกลับ โอเคแพนด้ากลับ เซเนียลลงไปครับ เฮ้ยผมว่าเราจะต้องเอา dark นะช็อตเนี้ย เพื่อนเอา dark เอา dark เพราะว่า เขาไปบนกันเยอะมากครับ ต้องรีบครับตรงเนี้ย ต้องรีบ burst เลย ฟอร์เรนมาแล้วนะ เว้ยแต่เรา burst ไวมากเลยนะ มาดิฟอร์เรน ถอยครับ ถอยเลยช็อตนี้ เกมแบบตึงจัดตึงเปี้ยเลยได้ dark นะครับตรงนี้ อะไรยอนโดนไปดิ <laughs> อุ๊ย กดแข็งแล้วชัวร์เผื่อแบบเผื่อเขาตามนะครับ ต้องเคลียร์ creep ก่อนนะครับผม มวยเขาพยายามที่จะดัน creep แล้วก็ดักเล่นล่างอยู่นะครับ แต่ว่าผมน่าจะไหวกับมวยนะ มวยอยู่พุ่ม ข้างหน้านะครับ แล้วเขายังไม่ออกมานะถ้าเกิดเขาออกมาเนี่ยคือ เราจะมองเห็นจากวอนที่เราปักนะครับ โอเคแล้วเขาดักยาว มีอีกทางหนึ่งคือเขา warp ผมติ๊กก่อน โดนต่อยไหมเราอะ โอเคโดนต่อยครับ อยู่โคตรนานดักเป็นนาที เฮ้ยฟอร์เรน แล้วฟอร์เรนล็อกคิวหมด โป้งแตกหนึ่ง แตกสองช็อตนี้ผมไหลต้อง flick เล่น ต้อง flick เล่นแล้วครับไปอีกตัวครับ เอาว่ะทุกคนช็อตนี้ ได้เหลืองอะผมบอกเลย แต่ผมต้องการเลือด ขอเลือดหน่อย รถก็ยิงโคตรแรง ผมต้อง มีเลือดมากกว่านี้แบบที่ไม่โดนยอนลูดทีเดียวตายอะ แต่ว่ามันไม่ทันแล้วทุกคนมันไม่ทันการละ ผมไม่ต้องเข้าไปค้ำยอนให้ และกดแข่งอันติปั้มยอนเกาะเกิดล้ม สวยเพื่อนตีบ้าน โคตรตึงอะเกมเนี่ย <laughs> คือแบบ ไฟกันแบบตึงมากนะครับเชิงกันหนาเตอะนะครับผมเป็นเกมที่มันสุดๆนะครับ ก็เกมนี้เนี่ยผมน่าจะ ขึ้น40ดาวพอดีนะครับ โอเค เหมือนจะมีบัตรนะครับผมโอเคกดไปเลยก็ได้นะบัตรมันเยอะนะครับ ก็ MVP ด้วยนะครับผมแล้วก็ได้เหรียญเงินเมดมาด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็เม็ดม่วงแล้วนะครับผมอันดับที่80นะครับ เรามาดูดีกว่าว่ามวยชัดเลยนะครับผม มวยนี่คืออันดับ5นะครับเรียกได้ว่าว่าที่เม็ดส้มนะครับผมก็ว่าแล้วนะ คือ skin นี้ส่วนมากก็น่าจะติดเม็ดกันหมดนะครับเพราะว่า ถ้าใจไม่รักจริงคงไม่ซื้อเพราะมันแพงมากๆนะครับผม damage ที่เราทำไปก็ 33% เลยนะครับสกอร์ค่อนข้างสวยนะครับ10 1 11 เลยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะสนุกกับเกมนี้นะเกมนี้คือตึงมากๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมและใครที่ต้องการ support กันเนี่ยก็สามารถสมัคร member เข้ามาได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่20 บาทเท่านั้นลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้ากับผมบ๊ายบายครับ